เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคน อยู่กับผม Lentroyer อยู่กับเกม Genshin Impact และวันนี้เป็นวันที่ผมรอคอยมาอย่างยาวนานนะครับ เพราะว่าเป็นวันที่ตู้กาชาของ Yae Miko rerun กลับมาแล้วเป็นรอบที่สี่นะครับ ทำไมผมถึงรอคอยขนาดนั้นอย่างนั้นเลยครับ ก็เพราะว่ารอบที่แล้วที่ตู้กาชาของ Yae Miko rerun มา ผมเปิดได้แค่ สี่ห้า นะครับ และทุกครั้งที่ผมเปิดเข้ามาหน้านี้ ผมก็จะคิดกับตัวเองว่า ไอ้เหี้ยเอ้ยอีกแค่กลุ่มดาวเดียว แม่งเอ้ย กูต้องรอไปอีกร้อยห้าสิบวันจริงเหรอวะ โอ้โห แต่ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ผมมี เจ็ดหมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า Primogem กับอีกยี่สิบสองลูกม่วง ดูสิ มึงจะยังหลุดอีกไหมไอ้เหี้ยเอ้ย อันนี้เปิดต่อจากตู้ของไรเดนโชกุนเลยนะครับ ของคลิปที่แล้ว มาสิบครั้งแรก ไป ทองเลยไหม เออ ไม่มีการันตีนะครับ โอเค กดข้ามไปเลย มา เฮ้ย เดี๋ยวมันเปลี่ยน ไอ้นี่สไลด์ใหม่เหรอ ใช่ไหม ไปยี่สิบ เออ เออยี่สิบทอง หลุดหรือเปล่า มาลุ้นกันนะครับ ต้องขออภัยด้วยในการที่เอ้ยในความที่ผม แบบโวยวายหน่อยนะครับ เพราะว่าเก็บมาอย่างยาวนานนะครับ เออ ดูสิ จะได้ยาเอะเลยไหม จะหลุดหรือเปล่า โอ้ยอูตกใจเหยาเหยาโอเคเหยาเหยาผมก็ยังไม่ ซี หก นะครับ ไป อ๋อ ลึกซะด้วย เออ จบ แล้วยาเอะ ซี หก ไอ้เชี่ยเอ้ย กูรอห้าเอ้ย ไม่ใช่ กูรอร้อยห้าสิบวัน แม่งเอ้ย โอ้โห <laughs> โอเค ซี หก แล้วนะครับ เปิดไปแค่ ยี่สิบ โล ต่อจากตู้ของไรเดนโชกุนเลยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดประวัติให้ดู โอเค อันนี้เท่าไหร่ห้า สิบ อ่ะ นี่ไง ไรเดนโชกุนนะครับ เฮ้ย เดี๋ยว อ๋อ ผมเปิดเจ้าวังวนเมคาไปประมาณ ห้าหก ลูกนะครับ ตัวละครอะไรก็ไม่รู้แม่งนิสัยเหมือนแม่กูเลย โอเค โอ้โห แม่งน้ำตาจะไหล รอร้อยห้าสิบวัน เหลือจะเชื่อเลยกูทำอะไร กูเล่นเกมหรือกูทำอะไรวะเนี่ยเฮ้ย โอเค มาเปิดใช้งานไปเลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเปิดหายาเอ ซี หก ที่ยาวนานโคตรๆนะครับ จริงๆไม่ใช่ร้อยห้าสิบวันนะครับ ผมไปดูมาใหม่แล้ว ผมเก็บมาถึง สองร้อยห้าสิบห้า วันกันเลยทีเดียวนะครับ เพิ่งไปดูปฏิทินมา โอ้โห แม่งเกิดอย่างนาน โอเค อันนี้ก็จะเป็นการทดสอบ damage ของ ซี หก นะครับ ว่าแรงขนาดไหน เดี๋ยวผมจะลองกับไอ้เจ้าฮิรุชูข้างหน้านี้เลยนะครับ มาลอง สามเสาเดี๋ยวผมให้ดู stat ของ Yae Miko ของผมกันก่อนนะครับ รายละเอียดก็จะเจ็ดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบนะครับแล้วก็พลังโจมตีอยู่ที่ สองพันห้าสิบเจ็ด นะครับ กลุ่มดาวหก Artifact ก็เป็นสองไฟฟ้าสอง Gladiator นะครับประมาณนี้ นะครับเคว่า เอ่อมันจะมันจะแรงไปไหมถ้าใช้สองไม้เดี๋ยวผมขอเอาสองไม้ออกก่อนนะครับ โอเคมาเอาสองไม้ออกไปแล้วนะครับดูดิเดี๋ยวผมวางสามเสาเลย
具現化せよ。
ปั๊บผ่าเท่าไหร่สองหมื่นเก้าพันนะครับสำหรับ ซี หก นะก็เป็น damage ที่ แรงใช้ได้เลยนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ขอตัว ลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ